ป้าทางนั้นแห้งขี้ต้มใหม่ๆ แต่ละเฮือนก็จะเป็นแบบนี้เลย เขาเจ้าก็จะมุงหญ้าแล้วก็เฮ็ดอ่าเป็นไม้ล้อมเลยเนาะอยู่ในเฮือนเพิ่นเป็นแบบนี้แล้วก็นี่อันนี้จะเป็นอ่าเฮือนเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่อั่นกับเมียเมียเพิ่นน่ะ ปากกึกเนาะเว้าบ่ได้แล้วก็นี่เฮือนมันเป็นแบบนี้เลยทุกคนเฮือนร้างๆอยู่แบบนี้เลยนี่ อันนี้จะเป็นบ่อนอยู่บ่อนนอนเพิ่นเนาะ เฮาก็บ่นึกว่าเฮาสิมาเจอกับลาวเนาะเพราะว่านี่ อันนี้เป็นลูกน้อยของลาวช่วยเงินลาวเนาะบ่ได้ช่วยหลายเนาะนุ่นมีเท่าอันที่นุ่นช่วยได้เนาะนุ่นก็จะช่วยได้อ่าสบายดีสบายดีทุกคนมาพบกับหนูนุ่นสาวลาวคือเก่าเนาะทุกคนมื้อนี้นุ่นก็สิพาทุกคนไปเลาะหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะหมู่บ้านหลังภูดอยเนาะหมู่บ้านน้อยๆน้อยกว่าบ้านนุ่นอีกก็คือเป็นหมู่บ้านห้วยแพน้อยเนาะตอนนี้นุ่นก็มาเปิดคลิปอยู่เทิงหมู่บ้านนุ่นก็จะเป็นสวนยางพาราทางเข้าไปหมู่บ้านห้วยแพน้อยเลยทุกคนคือเส้นทางหมู่บ้านนี่ก็จะมีแต่เส้นทางเดียวนี่แล้วก็คือไปสุดอยู่หมู่บ้านเพิ่นเลยก็คือจะบ่มีทางอ้อมรอบไปหมู่บ้านอื่นเพราะว่าหมู่บ้านนั่นก็จะอยู่หลังดอยแล้วก็เขาเจ้าก็จะทำมาหากินเนาะวิถีชีวิตของเพิ่นน่ะเป็นแนวใดเนาะทุกคนนุ่นสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่จั่งใดแล้วก็เฮาสิไปลมอ่าเขาเจ้าลมอันชาวบ้านอยู่หั้นเขาเจ้าสิรู้เรื่องบ่เฮาลองเข้าไปเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะไปติดตามชมบรรยากาศพร้อมๆกับนุ่นเนาะทุกคนไปกันเลยเริ่มออกเดินทางนี่ก็จะแม่นทางไปอ่าหมู่บ้านห้วยแพเนาะนี่อันนุ่นขี่รถบ่ค่อยถนัดปานใดบ่ค่อยเก่งเนาะแล้วก็นี่น้องซ้ายก็ขี่ไปเนาะนี่ทางมันเป็นแบบนี้เลยเส้นทางเนาะส่วนหลายก็จะแม่นย่างแล้วขี่รถแบบนี้นะป้าทางนั้นแห้งขี้ต้มใหม่ๆทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดอยู่บ้านห้วยแพน้อยแล้วเนาะซึ่งอ่าหมู่บ้านแห่งนี้เนาะก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านนุ่นน่ะเข้ามาประมาณอ่า ชั่วโมงปลายเนาะคันเราขี่รถจักรมาได้อันนี้นุ่นก็ขี่รถจักรมาเนาะถ้าเราย่างมานี่ก็โดนเติบทุกคนเพราะว่ามันเป็นทางดินแดงแล้วเป็นทางน้อยอ่ามีแต่รถซิ่งกับอ่ารถจักรที่ขี่เข้ามาได้เนาะทุกคนนี่คือทุกคนเห็นนี่แหละเราก็หาเคยได้มาเนาะเพราะว่าหมู่บ้านนี่เขาเจ้าจะออกไปซื้ออ่าเครื่องอยู่ในหมู่บ้านนุ่นแต่ว่านุ่นก็บ่ฮู้ว่าหมู่บ้านเพิ่นน่ะเป็นแนวใดแต่ว่าอันเขาเจ้ามักเอามักแตงเอาแนวอยู่แนวกินน่ะมาขายหลายหลายอยู่พุ่นนุ่นก็เลยเข้ามาเบิ่งตัวจริงว่าเออเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดแล้วก็เพิ่นเฮ็ดหยังแด่แล้วก็หมู่บ้านเพิ่นนี่เป็นแนวใดเนาะทุกคนนุ่นสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ในบ้านเพิ่นเนาะเป็นแนวใดเนาะทุกคนนี่ทุกคนแต่ละเฮือนส่วนหลายก็จะเป็นเฮือนแบบนี้แล้วก็เฮือนแบบนี้แบบนี้เนาะส่วนหลายเป็นแบบนั้นเลยเฮือนอยู่อยู่ในนี้แล้วก็จะมีกล่องฟืนกล่องหยังอยู่แคมแคมเฮือนเนาะแต่ละเฮือนก็จะเป็นแบบนี้เลยเขาเจ้าก็จะมุงหญ้าแล้วก็เฮ็ดอ่าเป็นไม้ล้อมเลยเนาะอยู่ในเฮือนเพิ่นเป็นแบบนี้แล้วก็เลี้ยงสัตว์เขาเจ้าก็จะเลี้ยงแคมเฮือนแบบนั้นเลยมีต้นมะม่วงต้นหยังอยู่อ้อมแอ้มเฮือนเขาเจ้าเลี้ยงสัตว์ตามนั้นเลยเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เฮามานี่เนาะทุกคนเฮามานี่บ่อ่าบ่ค่อยเห็นชาวบ้านอยู่ในเฮือนเพราะว่าช่วงนี้เขาเฮ็ดอ่าฮั้วเฮ็ดสวนเนาะเขาจะได้เขาเจ้าอะนะจะไปฮั้วไปสวนไปไร่ไปนาซ้ำอ่าประมาณนุ่นมานี่ก็บ่เจอผู้ใดแล้วอยู่ในหมู่บ้านแต่บางเทื่อก็อาจจะโชคดีเนาะเจอคนเฒ่าคนแก่อยู่ในบ้านเราลองเข้าไปเบิ่งอยู่ในบ้านแท้ๆเนาะนี่แต่ละเฮือนมันก็จะมีอ่าเป็นกองฟืนเฮ็ดแบบนี้เลยเขาเจ้าจะเอาฟืนใส่แบบนี้เลยอืมนี่เรามาเห็นเฮือนหลังนึงแล้วเนาะนี่มีคนอยู่ดีดักสบายดีก็ได้ยินว่านี่เฮือนหลังนี้เพิ่นก็กำลังแปลงเฮือนอยู่เนาะทุกคนแต่เขาจะฮู้ภาษาเฮาอยู่บ่นี่ถ่ายได้เนาะ
เออ
เออเฮาเฮาเข้าไปถ่ายไปให้ย่างเข้าไปก่อนแม่โอ้อันนี้เพิ่นน่าจะเจ็บตีนเจ็บตีนนะอันนี้เฮ็ดหยังโอ้อันนี้ตีนนี่
มา เจ็ด ตัวเอานั่นเอา
อ๋อเบิ่งนี่มันเจ็บตีนเนาะไปหัวไปสวนมาน้ำร้อนลวกว่ะนี่
ตัวนะ โอ้มันจะลองมาเอาตาปีลาย
อืม
ผู้ดีเจ๊
มาเบิ่งเฮือนเพิ่นเนาะ
อันนี้มันเฮือนเจ้า
อันนี้เป็นเฮือนเจ้าเนาะ เจ้าอยู่นำไผนี่
อ่า
อยู่นำเมีย อยู่นำไผ
ปูนะ
บ่ฮู้นะ <laughs>
เออ จ้าตัวเขาละ
อ๋อโอ้ เอา
โอ้ เจละกัน
เจ็บโอ้เจ็บโอ้ไปเฮ็ดหยังนี่
ไปหาเข้าลงนะ เอาหน้าหา จ้วงนะเอาไปเข้านะ
อ๋อ
เอา จ่อนะ
อ๋ออ๋อโอ้โพงบักใหญ่ๆเนาะจ้ะนี่มันตาย้านจุ โอ้มาถ่ายอยู่ในเฮือนได้ติ เฮาเบิ่งได้เด้อ
มัน
เออๆๆ นี่อันนี้จะเป็นอ่า เฮือนเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่อั่นกับเมียเมียเพิ่นน่ะ ปากกึกเนาะเว้าบ่ได้แล้วก็นี่เฮือนมันเป็นแบบนี้เลยทุกคน เฮือนร้างๆอยู่แบบนี้เลยนี่ อันนี้จะเป็นบ่อนอยู่บ่อนนอนเพิ่นเนาะ เฮาก็บ่นึกว่าเฮาสิมาเจอกับลาวเนาะเพราะว่านี่ อันนี้เป็นลูกน้อยของลาว เจ้ามีอันเมียเจ้าดูไปหยัง
เออ
ไปให้
แม่กูจ้าตัวนี้กู
อ๋อ แม่ก็จ้า
เออ
ยังบ่ฮู้ความอ่ะ
เออ
เออเมียก็เป็นคนที่แบบปากกึกเนาะ เว้าบ่ฮู้ความมีแต่แต่เขาเจ้าก็มีลูกคนหนึ่ง เฮาอั่นมื้อนี้เฮาตั้งใจว่าสิมาถ่ายอั่นในหมู่บ้านแต่ว่าเฮามาเจอลาวก่อนหมู่เพราะว่า เห็นลาวแปลงเรือนเนาะทุกคนก็เห็นลาวแปลงเรือนเรือนลาวก็มันลุหมดมันรั่วแล้วก็ เราก็เอาอัน เป็นถุงยางเป็นมะยุมะยะเนาะที่มุงอยู่ในเรือนนี่คือทุกคนเห็นนี่แหละ จีนเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้เนาะเพิ่นนั่น เฮ็ดไร่แล้วก็แบบมันบาดอยู่ไร่แล้วก็มันเปื่อยบ่มีเงินไปปัวเนาะ นี่ในเรือนเพิ่นก็นั่งแบบนี้เมียเพิ่นก็ปากกึกเนาะ อันนี้จะเป็นลูกชายน้อยของเพิ่น เมื่อกี้เฮามาฮอดก็คือเราเห็นลาวอั่น แปลงเรือนอยู่นี่แหละทุกคนนี่เรือนเราจะเป็นแบบนี้เลย ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เรือนเราเป็นแบบนี้เลยทุกคน บ่ใช่ว่าแนวใดเนาะ นุ่นว่าเทื่อหน้านุ่นมาแล้วนุ่นจึงสิมาเอาข้าวเอาหยังมาให้เนาะเพราะว่า นุ่นมามื้อนี้คิดว่าสิมาเบิ่งหมู่บ้านเพิ่นซื่อๆแล้วก็มาจวบเพิ่นก็อู้เห็นแล้วก็สงสารเดะ แล้วก็ตีนก็บาดบักใหญ่บ่สร้างไปแล้วก็เมียก็ปากกึกอีกทุกคน ตอนนี้ก็นุ่นมาก็นุ่นก็บ่ได้เอาหยังมาเนาะนุ่นก็บ่ได้มีเงินหลายเงินคำหยังหลายเนาะ ก็เอาเงินมาทำอิฐก็ว่า เอ่อสิมาซื้อหมักแตงซื้อหยังอยู่พี่เนาะแต่ว่ามาพี่ก็บ่บ่เห็นว่ามีหยังหั้นนะ แล้วก็เพิ่นไปฮั้วไปสวนหมดส่วนหลายก็อยู่บ้านก็เห็นแต่ เด็กน้อยกับคนเฒ่าเนาะตอนนี้นุ่นก็สิ ช่วยเงินลาวเนาะบ่ได้ช่วยหลายเนาะนุ่นมีเท่าอันที่นุ่นช่วยได้เนาะนุ่นก็จะช่วยได้อ่าห้าสิบพันกีบเนาะเอาเงินให้ลาวนี่เอาให้ลาวเนาะเอาเงินให้ลาวเพราะว่านุ่นบ่ได้เอาหยังมาเลยแล้วก็นุ่นเอาข้าวมาอันนี้ก็อันนุ่นเอามาเอาให้ลาวเพราะว่านุ่นอ่าตั้งใจว่าสิมาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งว่าในหมู่บ้านนี่แบบมันเป็นแนวใดแนวใดแต่ว่าบ่นึกว่าสิมาเจอกับลาวแล้วก็เห็นลาวแล้วก็อีตนลาวแรงเพราะว่าบ้านลาวก็รั่วจั่งนี้นะฝนก็ตกแล้วก็บ้านรั่วเราเราเจ็บตีนแรงยังออกมาแล้วก็มาแปลงอ่าแปลงเรือนหั้นน่ะเพราะว่าอยู่บ่ได้ลูกฝนตกเนาะทุกคนฝนตกใส่แล้วก็โอกาสหน้ามาก็น่าจะเอาข้าวสารเอาอันกินมาให้เพิ่นเพราะว่าเราก็ช่วยหยังบ่ได้หลายเนาะเพราะว่าเราก็กำลังสร้างตัวอยู่คือกันบ่มีหยังคือกันเนาะแต่เราก็บ่ได้เป็นถึงขั้นนี้เราช่วยได้ส่ำใดเราก็ช่วยส่ำนั้นเนาะทุกคนเดี๋ยวนุ่นก็สิพาทุกคนน่ะย่างไปเลาะหมู่บ้านเนาะตอนนี้ไปไปเลาะหมู่บ้านเพราะว่าฝนตกไปก่อนเด้อนี่นี่ตอนนี้เราก็ย่างลงมาแล้วเนาะทุกคนก็คือนี่เราก็เห็นแต่เรือนแบบนี้แต่ว่าเพิ่นก็มีน้ำอันเดี๋ยวโอ้ยลองได้นี่เพิ่นก็เพิ่นก็มีอันน้ำแบบน้ำก๊อกธรรมชาติหั้นนะเพิ่นต่ออยู่ภูมาแล้วก็เพิ่นก็น่าจะเฮ็ดแบบเป็นน้ำประปาของอ่าหมู่บ้านเพิ่นเนาะมานี่ก็จะมีไฟฟ้าแล้วก็น้ำประปาเพิ่นก็มีแล้วเนาะทุกคนเพิ่นก็พาอ่าทุกคนเลาะโดนเติบเนาะเบิ่งข้างในก็ส่วนหลายก็เป็นเรือนแบบนี้เลยนี่จะเห็นเขาเลี้ยงควายเลี้ยงหยังเนาะตามนี้เลยอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นเลยเป็นแบบนี้เลยก็เรือนเพิ่นก็คล้ายๆคือกันหมดเนาะก็เป็นเรือนไม้แล้วก็มุงหญ้าหมดเนาะทุกคนโดยทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะสิ้นสุดเพียงเท่านี้เนาะมื้อนี้นุ่นก็พาทุกคนมาเลาะหมู่บ้านห้วยแพน้อยเนาะตอนนุ่นมาฝนก็บ่ได้ตกแล้วตอนนี้ฝนตกแรงๆเนาะนุ่นก็เลาะหมดมื้อแล้วแต่นี่ก็นุ่นก็สิฮอดเวลากลับเรือนก็น่าจะยู่รถกลับเรือนเนาะทุกคนสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของนุ่นว่า อี พี หน้านุ่นสิพาทุกคนไปโละหรือว่าไปเที่ยวอยู่ไสไปเฮ็ดหยังเนาะทุกคนอย่าลืมติดตามนุ่นเด้อสำหรับ อี พี นี้สบายดีทุกคนบ๊ายบาย